พอดีเฟรมไหมครับ
ไปนะคะ
เอ๊ะเราไม่ได้มาอะไรกันนะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ลาซาด้าที่เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้จริง ๆ สนุกมากครับ ก็รู้สึกว่าได้กลับมาเจอแบบคู่เราพี่เตแล้วก็ได้กลับมาเจอแบบคนสวยของเราพี่พีพีก็รู้สึกว่าแบบคิดถึงมากแล้วก็พอได้กลับมาเจอกันก็แบบรู้สึกว่าเหมือนได้สร้างแบบ memory ดีๆกลับไปอีกรอบหนึ่งครับ
แล้วก็กิจกรรมวันนี้เป็นดีเบตโต้วาทีครับผมว่าผมสนุกมากเพราะว่า
ใช่
อ่ามันเป็นเพราะว่าผมชนะ มันเป็นอะไรที่แบบเออผมผมรู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็ บี เอส ไม่เคยเห็นพวกเราแบบมาเถียงมาพูดอะไรกันอย่างนี้อยู่ด้วยครับ
ก็แล้วก็มีรถแห่ด้วยครับ ก็ขอบคุณ Lazada ที่ให้เราทำอะไรใหม่ๆครับผมชอบมากก็ได้ไปรถแห่ทั่วรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาดีเบตครับก็สนุกมาก
เป็นความรู้สึกใหม่
เรารู้สึกไงกับหัวหน้าทีมของเราเอาตัวแทนฝั่งสีน้ำเงินกับหัวหน้าทีมเราเป็นไงบ้างรีวิว
พี่เต้ครับ
พี่เตพี่เตรู้สึกว่าพี่เตอ่ะเก่งมาก
เก่งจริง
คือคือแบบในมุมมองผมที่เป็นลูกทีมนะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่แกทำได้ไงวะอะไรเงี้ย
เออจริง
ไอดอล
คือคือทั้งมีสาระด้วยทั้งตลกด้วยอะแบบคือปรมาจารย์ผมผมยอมผมไหว้
คิดได้ไง
ไอดอลอ่ะ
โคตรดี
อ่ะแล้วพี่พีอ่ะ
พี่พี่ถ้าบอกเลยว่าเขามาในนามว่านิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
อ่า
ว่าไม่ต้องพูดเลยเยอะเน้นผมว่าเชิดๆแล้วก็พูดแล้วก็บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริง
อ่า
เยอะไหมคะหลังมาก
ไม่เยอะครับผมพี่พีบอกเป็นตัวเองไปครับ
อ่าก็เลยอย่างที่เห็นเลย
อย่างที่เห็นเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นตัวเองเป็นเราเลย
ใช่ครับผม
เอออย่างวันนี้ให้ สิบสองคนโหวตใครที่น่าทึ่งที่สุดในวันนี้ในการโต้วาทีดีเบต
เฮ้ยเอาจริงมีคนหลายคนทำได้ดี
ใช่ใช่
ให้พี่เตได้ไหมครับ ก็ก็ก็เพราะที่พี่ฮาร์ดบอกไปว่าพี่พี่เตแบบว่าเขาพูดมีแบบได้สาระด้วยแล้วก็ตลกด้วยว่างั้นตอนฟังแบบ
จริง จริง
reaction พวกเราคือแบบเฮ้ย
สมสมสมกับเป็นอาจารย์ผมจริงๆฮะ
ใช่เพราะเป็นผมผมเลือกพี่เตนะครับที่แบบผลงานโดดเด่น
สิบสองคนพอๆกันฮะ
พอๆกัน
ดูดูในไทย
พอๆกันคือพี่
ทำ
พอกันยังไง
พอๆกันคือทูทูไทยๆได้ อาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกไงอะไรใหม่ๆเราก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าคิดว่าทุกคนวันนี้ก็ทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่เออโอเคนะ มีมีตรงที่จะโต้วาทีได้อยู่
จริงครับ
เก็บไว้เป็นบทเรียน
รอบรอบหน้ารอบหน้ามีก็เดี๋ยวพวกเราอัปเกรดเวอร์ชันขึ้นนะ
มีใครรู้สึกว่าติดค้างในใจไหมคะแบบถ้าเกิดได้พูดใหม่อยากจะพูดใหม่
หรือว่าสองนาทีมันไม่พอมันต้อง
โอ้ยพอเถอะครับ
พอเกินเกินพอ
ข้างหน้าขอแค่หนึ่งนาทีพอแล้วหยุดเลย
ได้
สองนาทีก็ได้สองนาที
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ก็สองนาทีดีแล้ว
ตอนนี้ของคุณนานมากเลยนะพี่ไทย
เมื่อกี้พี่พีเขาบอกว่าเขาคาดหวังพวกเราเขาชื่นชมพวกเรามากเขาไม่ธรรมดา เห็นด้วยไหมคะ
พี่พีใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เห็นด้วยสุดๆเลยครับว่าเป็นหัวหน้าทีมเราด้วย
ครับ
ไม่ถ่อมตัวเลย ไปสุดเลย
เราต้องเชื่อชูหัวหน้าทีมเราไง
อ่า
จะบอกเลยว่าเออคนที่ชนะเนี่ยไม่ใช่ทีมสีน้ำเงินนะ
อ่ายังไงฮะ
ลาซาด้าชนะเนี่ย
เออ
ชนะ
ถูกกว่า
จริงครับ win win
ให้ฝากนะต้องทำยังไงบ้าง มีโปรอะไรบ้าง
ครับผมก็ลาซาด้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดนะครับผมคอปเปอร์บอลซีเรียลวันไหนถึงวันไหน
เฮ้ย เฮ้ย
วันสิบสามพฤศจิกายนวันนี้วันนี้ถึง
วันนี้สิบสาม
ครับผมก็ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับผมก็รีบไปช็อปกันแล้วนะครับผมถ้าไม่รีบช็อปเนี่ย
เขาพูด
มีคนแอบกระซิบผมด้านหลังอะครับผมก็อย่ารีบไปช็อปกันนะครับทุกคนบอกเลยว่า
ลดสูงสุด
ลด
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนะครับส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำครับ
การันตี
การันตีเนี่ยสินค้าของถูกนะครับราคาถูก yes sir
อ่า อีอยากเสริมอะไรไหมคะ
ครับ
อยากเสริมอะไรไหมคะ
โอเคครับ
ก็ก็โอเคครับเอาจริงงานวันนี้เป็นงานที่ใหม่มากแบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะมากเช่นแบบว่าการอะไรนะอยู่บนรถอยู่บนรถเราก็แบบไปทั่วสยามเนี่ยเออแล้วก็แบบก็เจ๋งดีครับ
ไป ไป
เราก็ได้โต้วาทีรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากครับ
อืมอะไรใหม่
คอนเสิร์ตที่ไปทัวร์มาเป็นยังไงบ้าง
ๆอืม
อันนี้ฝั่งซ้ายนี่อยากพูดเยอะเลยครับผม
พี่มาร์คพี่ขุนไหม
อ่ะอ่ะเป็นไงบ้างไปทัวร์คอนเสิร์ตมา
มามา
ไทย
มาแม่มาก่อน
ไปทัวร์คอนเสิร์ตมาก็จริงๆก็สนุกมากครับจริงๆเหมือนเราเราแบบได้ไปหลาย ๆ ที่ใช่ไหมครับแล้วก็ได้เจอคนหลาย ๆ คน แล้วก็เหมือนได้พูดคุยกับเขาตอน fansign ด้วยได้ได้โบกมือได้ทักทายกับเขาตอนตอนที่ร้องเพลงด้วยก็ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับเราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ได้เรียนรู้กับสถานที่ด้วยผู้คนด้วยเพลงใหม่ ๆ ด้วยก็ ครับก็สนุกมากๆถือว่าเป็น
แต่ละ
เวลาที่ดี
แต่ละภาคมันแตกต่างกันยังไงแฟนคลับที่มาดูเราอะ
ก็
อ๋อก็อ่าผมว่าแต่ละภาคแตกต่างไงผมว่ามันมันไม่ได้ต่างกันมากเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนให้ให้ energy ตอนแบบว่าตอนตอนที่เราโชว์อะครับทุกคนก็เวลาเล่นอะไรเขาก็เล่นด้วยเวลาเราบอกว่าเฮ้ยชูมืออะไรทุกคนก็ชูมือแล้วก็โบกไปตามผมรู้สึกว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่พอเราได้ได้แบบว่าไปไปนอกจากในกรุงเทพอะครับผมได้ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพอเราได้ได้เจอคนคนแปลกใหม่พื้นที่แปลกใหม่เงี้ยแล้วก็เวลาเวลาเราส่งอะไรให้เขาแล้วแล้วเขารับมาแล้วก็เหมือนเขาก็ส่งกลับมาให้เราเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ดีๆ เป็นความรู้สึกที่ดีเรารู้สึกว่ามันผมแบบรู้สึกว่าเราทุกคนนะครับบัสจะแบบจำจำวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้ได้มีทัวร์อีกก็อยากมีครับแล้วก็แต่เร็วๆนี้เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็เดี๋ยวเขามีคอนเสิร์ตใหญ่ก่อนครับ
อย่างเดือนหน้า
เฮ้ยอันนี้เราข้ามเลย
เออแต่ว่า
ข้ามไปเลยเราจะมี
เออ anniversary อ่ะ
ใจร้อนจริงๆเราเนี่ย
เพิ่งเพิ่งมีเพิ่งมี anniversary อ่าของ
กำลังจะมี
ใช่กำลังจะมีมาชื่อว่า BUS Day ป่ะ Happy BUS Day
ครับ
เป็นยังไงเป็นยังไงโปรเจกต์
เป็นยัง
ก็ได้เริ่มเริ่มเริ่มซ้อมกันแล้วครับผมเริ่มเริ่มซ้อมแบบว่าหนักกันแบบมามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่
มาตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีการวางแผนนู่นนี่นั่นมีแบบว่าอ่าสิ่งคอนคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยมันจะมีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นแล้วกันครับผมที่เคยใหม่อยู่แล้วใหม่อีก
ใหม่ก็ได้
ครับผม
อันนี้ใหม่จริงครับ
ใช่ครับผม
ท้าทายพวกเรายังไงบ้างคะ
ท้าทาย
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการ sing a song ครับผมที่ที่ค่อนข้างจะท้าทาย
น่าใช่
ใช่ใช่
แต่ก็เดี๋ยวรอติดตามก็ได้ครับ
ที่เราเปิดโชว์มาเนอะใช่ไหม
ครับ
มีอะไรแปลกใหม่ยังไงบ้างที่เตรียมไว้
มีอะไร
ก็ต้องรอติดตามนะครับ
จริงครับ
ครับ
สามารถ
ตามได้แต่ spoil นิดนึง
อ่าผมว่าผมว่าถ้าถ้าให้ spoil เท่าที่พูดได้ผมรู้สึกว่าตามโปสเตอร์น่าจะบอกอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
ว่าโปสเตอร์เนี่ยก็คือมันมันเอาจริงมันแบบมันดูมันดูเป็นแค่โปสเตอร์แผ่นเดียวใช่ไหมแต่ว่าลึกๆอะมันมีลูกรายละเอียดเยอะมากแบบว่าของแต่ละคน detail อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ก็จริงๆ สิ่งที่มันจะอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆก็อยู่ในโปสเตอร์ระดับหนึ่งครับผมก็สามารถไปแกะหาสมบัติได้
อืมก็ถูก
โปสเตอร์ก็เป็นเป็นมากกว่าโปสเตอร์นะก็ทุกคนก็ลองลอง
มี detail
ทายดู
จะมีเรื่องราว
มีนะผมว่ามี
ครับมีความ relate
วันที่หก
วันที่หก
วันที่หกธันวา
วันเดบิวต์เรา
ใช่ครับ
มี
six December
จริงๆเราอยากแสดงอะไรมาถ้าเรานำเสนอพี่ยงได้อะอยากให้มีให้เห็นในวันครบรอบของเรา
เล่นละครเวที
พวกเราก็มีแบบว่าโชว์ที่ว่าอยากพวกเราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ช่วยนำเสนอไปแล้วเพราะว่ามันมันคือโชว์ที่ปีหนึ่งแล้วอะเนาะเราก็อยากอยากตั้งใจทำแล้วก็เราก็แบบช่วยกันแบบคิดคิดโชว์หรือว่าพี่ๆเขาก็ช่วยกับเราแล้วก็ดีไซน์โชว์ขึ้นมา มีใหม่แล้วครับโชว์ใหม่แน่นอน
ก็แสดงว่าคือพี่โยก็เอาสิ่งที่เรานำเสนอไปไปดูด้วยว่าจะทำอะไรหรือเปล่า
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่ยงซื้อไหม
พี่ยง
ซื้อครับซื้อซื้อ
อะไรบ้าง
ซื้อบางไอเดียก็โยนโยนไปกันเยอะ แล้วก็แบบก็บางไอเดียก็มาจากพี่เขาบางไอเดียก็มาจากเราครับผม
ไอเดียของใครได้ซื้อบ้างคะ
ไอเดียไอเดียที่มาจากพวกเราก็คือพวกเรา สิบสอง คน
หัวเดียวกัน
พวกเราพวกเราเถียงกันเองก่อนครับ แล้วค่อยรวมมาแล้วค่อยให้ส่งไปให้ครับ
Yeah yeah
ครับ
นอกจากนอกจากนี้เนาะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ทุกคนพูดอ่าเป็นไงบ้างคะ
คอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
ใหญ่เอา anniversary ก่อนตอนนี้
เอาเอาไม่เอาคอนเสิร์ตใหญ่เลยเหรอ
ใช่
ไม่ก็จบสมมติจบ anniversary ไปแล้วก็
เริ่ม
คอนคอนเสิร์ตใหญ่ก็ตอนเนี้ยพวกเราขอแบบโฟกัสกับงานงานนี้ก่อน anniversary
ใช่
ใช่ส่วนคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเรามีคุยคุยกันบ้างแล้วแต่ว่าณตอนนี้ขอโฟกัสสิ่งนี้ให้ดีที่สุดก่อน
ให้เป็น plan ตามไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เฮ้ยอันนี้
กดบัตรได้วันที่
ยังกำลังจะกำลังจะ
พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดกดบัตรของบัตร
สิบหกอะไรนะ
BUS First Anniversary ครับ
ไม่ใช่นะ
ฮะ
อ๋อ Happy BUS Day
Happy BUS Day
Happy BUS Day
ชื่อมีหลายโค้ดมีหลายมีหลายโค้ด
BUS Day Anniversary Concert
ถ้าพี่ถามถึงหนึ่งปีผ่านไปเราคิดว่าพวกเราโตขึ้นขนาดไหนเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
โอ้ย
คำถามแบบนี้
อย่างแรกเนี่ยผมว่าเรื่องการสัมภาษณ์ที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับพวกเราคิดว่ามีสติมากขึ้นแล้วก็
อันนี้
เรียกได้ว่าอาจจะ
มีสติแล้ว
นี่ใช่ไหม
อาจจะมีสติตั้งใจหลุดอะไรไปบางอย่าง หรือว่า หมายถึงว่ามีเป็นความตั้งใจบ้างหรือว่าแบบ
เก่าเกมขึ้น
เออเราควรตอบอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อนๆอยากอยากตอบอย่างอื่นไหม
ยังจังนี่ล่าสุดสูงขึ้นใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ทุกคนสูงขึ้นนะ
ผมสูงขึ้นสองเซนฮะ ก็จากปีที่แล้วก็เรียกได้ว่าโตขึ้นสองขวบครับ
เก่งมากเก่งมาก
แฟนหลักแฟนเป็นไงบ้างครอบครัวใหญ่ขึ้น
ใหญ่
อ๋อใช่ใช่
ก็ครอบครัว บี บี อาร์ ทุกคนก็แบบว่าจากจากที่ตอนตอนแรกมีเมื่อปีที่แล้วตอนนี้มันก็ขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็หนาแน่นขึ้น ทุกคนให้ความรักกลับมามากขึ้นมากๆเลยในหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วก็พวกเราบัสก็พยายามที่จะเติบโตแล้วก็ทำแบบว่าเหมือนกับว่าทำตัวเองให้ดีรองรับกับกับ